สวัสดีครับผม คนบ้านนอกครับ ตีมิมครับผม ครับห้างหนึ่ง โอ้ครับห้างหนึ่งหมกใหญ่เลยครับ ครับเดี๋ยวใส่ควันเบิ่งครับผมว่าสิมีตัว มีน้ำบ่ โอ้ ตอดมือแล้วครับผม สองแม่เลยครับ แดงจึงคืนครับผม บตัดดอกครับ มีอยู่น้ำครับ ห้างมันแก่ ห้างนี้ก็ใหญ่ครับสูง บ่เอาดอก ไปเบิ่งห้างหนึ่งครับผม ห้างหนึ่ง โอ้ นี่ก็จะพี่น้องห้าง ป่าตัว ลักกักครับผม ไงครับ นี่ครับผม ไงครับห้างนี่ หัวหนามเลยครับ เทียบกับฝ่ามือเลยครับ ไงลี นี่ครับผมทอด รอบหนึ่งสองรอบแล้วครับ กินตัดบ่ขาดครับ กินห่าง เบิ่งโลครับหัวน้ำ อ้อตัว ปิดตายังงามเลยครับ ห้างใหญ่ครับ เห็นไหมพี่น้อง ตรงนี้หัวน้ำ อ่า ใหญ่ครับพี่น้อง จังครับ ใหญ่ครับ ดูนะ เบิ่งโลครับผม ใหญ่บ่ครับพี่น้อง เบิ่งคุณนาครับผม ดูนะเบิ่งนะครับหัวน้ำ เบิ่งใส่แขนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับคนบ้านนอกครับผม สุดยอด อีกครั้งหนึ่งครับผม มิมหำหมา หน่อยขาวๆครับผมเดี๋ยวตัดลงมาเบิ่งครับ ข้างวังหันตอด อยู่มือนี่ สองแม่ครับผมเดี๋ยวขอตัดกันครับ มาแล้วครับผม อ่อนคักผมมีหอดโต แต่ว่าน้ำช่ำๆเลยครับผม มิมหำหมาครับผม หัวน้ำ ก็ถั่ว ลองดูครับ น้ำเต็มเลยครับผม น้อยๆแต่คุณภาพครับ หัวน้ำครับผม เอาวะ โอ้โห อืม